สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกำลังจะพาทุกคนนะคะ กลับบ้านไปด้วยกันนะ หลังจากที่ ทำงานมาทั้งวันค่ะ เราไปดูค่ะในช่วงนี้ช่วงเย็นอย่างนี้รถหน้าโรงเรียนจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันค่ะ การจราจรหน้าโรงเรียนนะคะ รถก็ติดขัดเหมือนทุกวันเลย เรามีตำรวจจราจรประกาศอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้สัญจรไปมาที่หน้าโรงเรียนของเราทั้งเช้า แล้วก็ภาคบ่ายหลังเลิกเรียนค่ะ วันนี้อากาศร้อนมาก ปกติโรงเรียนจะปิดเทอมแล้ว แต่ปีนี้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด ทำให้การเรียนของเราต้องหยุดชะงักไป แล้วก็มาสอนชดเชย เด็กๆก็ร้อนมาก คุณครูก็ร้อนมาก ทุกคนร้อนมาก ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านก็ร้อนมาก หน้าโรงเรียนของเรามีโรงเรียน สุรนารีวิทยา โรงเรียนประถมขนาดใหญ่ คือโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา โรงเรียนเมืองนครราชสีมา และวิทยาลัย อาชีวศึกษา รวมกันแล้วเด็กก็ร่วม 20,000 ทำให้การจราจรติดขัดมากค่ะ ไฟเขียวแล้ว ไปกันต่อเลยค่ะ ก็ต้องปล่อยให้รถอีกฝั่งหนึ่งได้ออกมาด้วย ต้องมีน้ำใจต่อกันค่ะ ขับรถ ใช้รถใช้ถนนต้องมีน้ำใจต่อกันค่ะ ได้ยินเสียงรถพยาบาลมาเพื่อจะส่งผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลมหาราช เราก็ต้องเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับรถพยาบาลด้วยค่ะ คนเราจะอยู่ด้วยกันได้ในโลกนี้ อย่างมีความสุข ก็ด้วยความมีน้ำใจต่อกันนี่แหละค่ะ ไฟเขียวข้างหน้า ไปกันต่อค่ะ ซ้ายมือนี่คือวัดสามัคคีนะคะ รถพยาบาลมาหลีกให้รถพยาบาลก่อนค่ะ พรุ่งนี้จะมีกิจกรรม เครือข่ายผู้ปกครองร่วมใจเด็กปฐมวัยนะคะพรุ่งนี้ที่โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา ตอนนี้ผู้ปกครองไปเตรียมงานกันอย่างคับคั่งเลย ขอบคุณทางมายังทางขอบพระคุณนะคะมาทางท่านผู้ปกครองด้วยค่ะที่ให้ความร่วมมือกับทุกกิจกรรมของโรงเรียนเป็นอย่างดีค่ะ ถ้าไม่ได้ผู้ปกครองนี่ยากเลยนะคะ เด็ก 4,000 กว่าร่วม 5,000 เนี่ยผู้ปกครองให้ความร่วมมือดีมากๆ อันนี้ขอชื่นชมทีเดียวค่ะ และในวันที่ 5 ค่ะ วันที่ 5 เมษายนนี้ เป็นกิจกรรมขอขมาอำลาครูของลูกๆเราในสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ จัดเป็น 2 รอบนะคะ แต่เวลา 8:30 ค่ะ จัดที่อาคารอเนกประสงค์ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ลูกๆป.6 ของเราสำเร็จการศึกษาและขอให้ได้โรงเรียน ตามเป้าหมายที่ว่าหวังว่าจะไปเรียนโรงเรียนไหน ก็ขอให้ได้ดังหวังกันทุกท่านค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องครูอร Channel ช่องนี้ด้วยค่ะ ครูอรพยายามที่จะนำเสนอกิจกรรมดีๆ ข่าวสารความเคลื่อนไหว ในรั้วอนุบาลนครราชสีมา ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงนะคะ ไม่ได้ประโยชน์ใด ๆ เลยค่ะ อยากให้ท่านผู้ปกครองได้ทราบความเคลื่อนไหว อยากได้ให้เห็นลูก เห็นหลานของท่านค่ะ ได้ดูความเคลื่อนไหวว่าอยู่โรงเรียนเขาอยู่กันยังไงนะคะ ในยุคโควิดแบบนี้ เราจะได้หายคลายความกังวลลงบ้างนะคะ ขอบพระคุณค่ะทุกท่านค่ะที่กดติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดค่ะ และตอนนี้ครูอรก็ได้ขับรถมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทิ้งท้ายนิดนึง ด้วยความเป็นห่วงลูกๆชั้นป.6 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ในวันที่ 5 เมษายนนี้ลูกๆทุกคนจะต้องไปถึงโรงเรียนแต่เช้า และเข้าประกอบพิธี ขอขมาอำลาครู เป็นห่วงในเรื่องการแต่งกายค่ะ แต่งกายให้เรียบร้อย แล้ววันนั้นจะมีการถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วย ทุกคนจะได้รับการถ่ายภาพ ขอให้ทำผม เก็บผมให้เรียบร้อย ผมจะได้ไม่ปิดหน้านะคะ เวลาออกกล้องค่ะ อย่าลืมดูเรื่องความสะอาดของเนื้อตัวเสื้อผ้าหน้าผมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกับครูอรได้ใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ